ตอนที่จะไปคิดเงินน่ะ น้องเขาก็หาเงินไม่เจอ เขาก็เดินวนอยู่ในร้านน่ะ เดินไปแล้วก็ร้องไห้ไป น้องเขาก็เล่าให้ฟังว่าเงินที่ถือมา ห้าร้อย อ่ะ มันหล่นหายไป เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สาม วันที่แล้ว ที่ร้านสารพัดซูเปอร์สโตร์สาขาตลาดไทยครับ ผู้ปกครองของน้องอ่ะให้เงินมาซื้อ ให้เงินมาจำนวน ห้าร้อย บาท มาซื้อของในร้านเพื่อที่จะไปขายในร้านตัวเองครับ ซื้อเป็นพวกน้ำอัดลมขนมอะไรพวกนี้ครับ ก็คือน้องเขา เขากำเงินมาแล้วเขาก็มาเลือกซื้อของในร้าน แล้วตอนที่จะไปคิดเงินน่ะ น้องเขาก็หาเงินไม่เจอ แล้วเสร็จแล้วก็เขาก็เดินวนอยู่ในร้านน่ะ เดินไปแล้วก็ร้องไห้ไป พนักงานเราก็เลยเข้าไปสอบถามว่า ว่าเป็นอะไร ก็น้องเขาก็เล่าให้ฟังว่าเงินที่ถือมา ห้าร้อย อ่ะ มันหล่นหายไป ก็ถามน้องเขาว่า ว่าทำหายตรงไหน น้องเขาก็บอกไม่ได้ว่า ว่ามันไปหล่นตรงไหน ทีนี้พนักงานก็เลย ก็เลยช่วยกันบอกต่อกัน ว่าน้องอ่ะทำเงินหล่น
อืม
เงินหล่นหายภายในร้าน ก็เลยช่วยกันหาครับ
อืม สุดท้ายไปเจอได้ไงคะ ไปเจอที่ไหน?
ก็มีพนักงานต่างชาติคนหนึ่งอ่ะ ที่เขา เขาช่วยหา เขาไปเจอมันหล่นอยู่ อยู่แถวโซนน้ำอัดลมครับ ก็เอามาคืนให้พี่ผู้หญิง
อืม
พี่ผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าเสื้อเขียวอ่ะ พอคืนให้พี่ผู้หญิงเขาก็นำเงินเนี้ยที่เจอเนี่ยไปมอบให้ลูกค้า
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยนะเจอแล้วนะ น้องก็ร้องไห้ <chuckles> ร้องไห้เสียใจ
อืม
ก็หลังที่จาก หลังจากที่เจอแล้วเขาก็ดีใจแล้วแหละครับ
อืม
ก็ร้องไห้ตาแดงเลย เขาก็โอบกอดนั่นแหละ เขาก็บอกไม่ต้องเสียใจนะ นี่เจอแล้วนะเงิน พนักงานช่วยกันหาจนเจอครับ
อืม
เขาบอกว่าแม่ให้มาซื้อของเพื่อไปขายที่ร้าน ก็มันก็น่าจะสำคัญแหละ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเงินที่เขาใช้หมุนเวียนในร้านซื้อของขายของไปในชีวิตประจำวันนะครับ มีคนมาเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลย แล้วก็ชมพนักงาน ผมก็รู้สึกดีใจนะ ผมก็เดิน เดินหากับเขานั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้เจอเป็นพนักงานเป็นคนเจอ
อืม อืม
ก็ ก็รู้สึกดีใจที่เขามีความซื่อสัตย์ครับ ของที่ไม่ใช่ของตัวเองเขาก็นำมาคืนเพื่อที่จะคืนที่เจ้าของตัวจริงครับ มันก็มีมูลค่าแล้วก็สำคัญสำหรับน้องอะนะ เพราะว่า เขา เขาก็ยังเด็กด้วยอะ
อืม
เขาก็
อืม
วนหาไม่ ไม่กลับบ้านอะ จนจนเราเห็นว่า
อืม
เออ มันมีเหตุการณ์อย่างงี้เกิดขึ้น แล้วก็ ก็ ก็เยอะนะ <chuckles> สำหรับผมก็ ก็กินข้าวได้หลายจานนะครับ ซื้ออะไรได้ตั้งเยอะครับ
อืม
ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เพราะว่ายุคเนี้ยเงินมันค่อนข้างจะหายากครับ จะหลักสิบ
อืม
หลักร้อย หลักพัน อะไรก็สำคัญหมดครับ ณ เวลานี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ